ที่นี่คือพื้นที่ที่เงียบสงัดเป็นสถานที่เก่าแก่แห่งหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างมานานนับหลายร้อยปีที่ยังคงหลงเหลือซากกำแพงอิฐที่ถูกสร้างขึ้นและยังคงท้าทายกาลเวลาอยู่เสมอ
ทุกคนครับแล้ววันนี้เป็นเป็นวันพระเนาะก็ประจวบเหมาะเลยนะครับกับเราได้มาวัดร้างสถานที่นี้นะครับนะแล้วต้องบอกว่าเมื่อเรามาถึงเนี่ยครับแล้วก็กำลังที่จะดำเนินการถ่ายเนี่ยมันมีเสียงแบบ เสียงแบบ เหมือนคนแบบพูดออกมาจากลำคอแบบอืม อืม ตอนตอนแรกจุดแรกคือตรงที่เราอยู่ตรงลานนะฮะหน้าพุทธรูปทั้งสามองค์เนาะก็ตอนนี้มาอยู่ที่อาคารหลังสีขาวที่สร้างขึ้นมาเป็นที่พักรับรองอะไรประมาณนี้แหละ ก็เปิดเปิดดูดูอยู่ก็ได้ยินเสียงอืมอืมก็ไม่รู้ว่าคือ คือเป็นเสียงอะไรยังไงนะก็ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นเสียงนก ก็พยายามตั้งใจฟัง แต่มั่นใจว่าน่าจะไม่ใช่เสียงนกแล้วทุกคน
เมื่อคุณก้าวเข้าสู่เขตวัดนอกจากจะพบกับอุโบสถและพระเจดีย์เก่าแล้วนะคุณจะพบกับศาลหลายหลังที่กระจายอยู่รอบๆพื้นที่และสิ่งที่ยิ่งทำให้บรรยากาศน่าขนลุกขึ้นไปอีกก็คือที่นี่นะครับมีต้นไม้ใหญ่หลายต้นที่ถูกพันด้วยผ้าสามสีเป็นการแสดงออกถึงความศรัทธาหรืออาจจะเกรงกลัวกับบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็น
ดูแล้วเนี่ยอาคารนี้จะเป็นใช้เป็นที่พักได้อยู่นะเพราะว่าด้านในเนี่ยมีความสะอาด นะครับแล้วก็จะมี องค์อะไรอยู่อ่านี่ใกล้ขึ้นทุกคน
วัดเก่าที่ถูกสร้างขึ้นมาเกือบ สี่ร้อย ปีแม้ปัจจุบันนี้นะครับมีหลายสิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นอุโบสถหรือพระเจดีย์ที่พังทลายแต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนซึ่งนั่นก็คือหลวงพ่อยิ้มครับพุทธรูปเก่าที่มีรอยยิ้มที่อ่อนโยนแต่กลับซ่อนความลับอะไรบางอย่างที่ทำให้คนขนลุกได้เมื่อสบตา แล้ววันนี้นะครับเราจะพาทุกคนย้อนเวลาไปพบกับรอยยิ้มจากอดีตและเรื่องเล่าที่ยังคงอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วัดหน้าวัววัดร้างที่มีพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยจางหายไป สถานที่ที่เรากำลังจะไปกันในวันนี้นะครับก็คือวัดหน้าวัวครับเป็นวัดโบราณที่ตั้งอยู่ในตำบลเจ้าปลุกอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับตามหลักฐานและคำบอกเล่านะครับว่าวัดนี้ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง หรือกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อนนะและในอดีตวัดนี้นะครับเป็นศูนย์กลางความศรัทธาของคนในละแวกนี้และก็ยังเป็นตำหนักที่ประทับกลางทางของสมเด็จพระนารายณ์ที่ใช้พักเสด็จระหว่างเดินทางจากกรุงศรีอยุธยาไปยังพระราชวังเมืองลพบุรีด้วยนะครับและบริเวณที่ตั้งวัดก็เคยคึกคักไปด้วยขบวนเสด็จที่มีทั้งทหารอำมาตย์และขุนนางบริพารมากมายและวัดก็ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนและข้าราชบริพารที่ตั้งบ้านเรือนอยู่โดยรอบครับ
เอาจริงๆนะต้นไม้หลายๆต้นนะครับ เหมือนกับว่ามีจอมปลวกเนี่ยนะครับเข้าไปยึดพื้นที่แล้วก็อาศัยโคนต้นหรือว่าลำต้นเนี่ยเขาก็สร้างรังขึ้นมานะและที่นี่ก็จะมีจอมปลวกเยอะมากนะครับ ที่พื้นที่บริเวณนี้นะครับมีจอมปลวกเยอะมาก และที่ก็มีพระพุทธรูปนะครับที่เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านนะครับ นี่อันนี้ก็มีช้างนะครับ ปูนปั้นช้างประติมากรรม อันนี้ก็จะมีอีกจุดหนึ่งเช่นกัน นะครับที่เขาจะมีแบบเอามาตั้งตั้งไว้นะ ศาลที่แบบว่า พังอ่ะ นะครับแล้วก็มี รูปปงรูปปั้นอะไรนะครับเต็มไปหมดเลยนะฮะบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันที่วัดหน้าวัวนะครับทุกคน เราก็จะมาจุดธูปนะครับบูชาพระ รัตนตรัย นะครับ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถานประจำสถานที่อย่างนี้นะครับ อากาศอากาศที่นี่ค่อนข้างดีมากสะอาด นะครับเหมือนกับว่าเนี่ยที่เนี่ยเหมือนฝนเพิ่งตกไปใหม่ๆนะ ดินก็ยังมีความชื้นอยู่บ้าง คือจังหวะแรกที่เราเข้ามาถึงกันที่วัดแห่งนี้นะฮะ เราก็จะตะลึงกับนะครับ สถานที่นะเพราะที่เนี่ยต้นไม้ใหญ่เยอะมาก นะค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะแล้วก็อยู่โดยรอบเลยนะแล้วก็ตรงนี้ก็จะมีโบราณสถานนะครับซึ่งจะเป็นสิ่งปลูกสร้างจากอดีตนะครับที่เดินทางผ่านระยะเวลามาเกือบสี่ร้อยปีนะทุกคน ที่นี่นะฮะแล้วตามต้นไม้ใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีบ้านเป็นศาล หลายหลังเลยนะครับแต่ละจุดก็จะมีผ้าสามสีนะครับมัดเอาไว้ จะบอกว่าต้นไม้ใหญ่เยอะมากเข้ามาแล้วขนลุกเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมไปไหว้พระนะครับกันก่อนนะเอาฤกษ์เอาชัยนะครับกับสถานที่นี้นะครับกับวัดหน้าวัวนะที่อำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับทุกคนไป และตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่บริเวณที่เป็นเหมือนเป็นศาลาอยู่ศาลาหนึ่งนะครับแล้วจะมีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ด้วยกันนะครับประดิษฐานอยู่ถึงสามองค์ด้วยกัน นะฮะณบริเวณนี้เราก็จะเป็นจุดแรกนะครับที่เรามาถึงแล้วก็ได้มาจุดธูปนะกราบสักการะนะครับแล้วก็บอกกล่าวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่นี้นะถึงการมาในวันนี้นะครับผมแล้ววันนี้ผมคิดว่าน่าจะพาเพื่อนนะชมบริเวณวัดแห่งนี้นะครับนะอย่างทั่วถึงเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเราก็มองด้วยตาเปล่าเนี่ยก็คือ ดูแล้วเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้แบบกว้างใหญ่เพียงใดนะครับก็ถือว่าเดี๋ยวจะลองดูนะลองเดินดูนะครับเก็บบรรยากาศตรงนี้ไปเพื่อนๆนะให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ นี่ครับอันนี้ก็คือบริเวณที่ องค์พระทั้งสามองค์นะครับองค์ใหญ่เลยทีเดียว นะครับ โอ้โหขนลุกแบบลุกไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ขนลุกตลอดเวลาเอ้ย นะฮะ คือบริเวณวัดนะครับก็จะมี ต้นไม้นะครับใหญ่ๆหลายต้นเลยนะครับอยู่ทั่วพื้นที่เลยนะ เออก็ไม่คิดว่าจะ มีเยอะขนาดนี้นะครับทุกคน ตอนแรกภาพในหัวการมาวัดร้างเนาะก็คงจะเป็นแบบสถานที่กว้างๆนะมีต้นไม้ใหญ่อาจจะไม่กี่ต้น แต่พอมาถึงจริงๆแล้วเนี่ยกลับทำให้รู้สึกว่าพื้นที่ตรงนี้ เป็นสถานที่ที่มีความมีอดีตอยู่เยอะนะฮะ แล้วก็อีกสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือพอเรามาถึงนะครับเราก็จะพบกับ เขาเรียกว่า เจ้าที่นะครับเจ้าที่ต้อนรับวิ่งกันมาเป็นฝูงนะแต่ต้องบอกนะครับว่าเป็นสุนัขที่เป็นหมาที่ไม่ได้ดุนะครับนะเขาเป็นมิตรกับคนเนาะเขาก็จะแบบ นะครับแสดงออกนะครับหางสั่นหน้าตาสายตาหวานๆมาให้นะฮะเราก็เลยทำการสั่งไก่นะฮะแต่ต้องบอกว่าเป็นไก่ทอดของ เค เอฟ ซี นะ เออจะบอกว่าหาไก่แบบธรรมดาแถวนี้มันยากมากทุกคนนอกจากจะเป็นร้านอาหารเนาะแล้วก็นอกนั้นก็อยู่ไกลออกไปเลยอ่ะอืมก็เลยต้องสั่งจากโลตัสก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะที่เขาคงมาส่งก็ไม่รู้ว่าจะมาส่งหรือเปล่าเพราะว่าที่นี่เป็นวัดร้างนะครับอืมแล้วก็ เวลาผมดูตามโซเชียลนะไรเดอร์ต่างๆเนี่ยเวลาไปส่งตามบ้านร้างวัดร้างเนี่ยเขาก็จะ เขาก็จะกลัวๆกันนะฮะ เดี๋ยวเรารอดูนะว่าอีกครึ่งชั่วโมงจะมาหรือเปล่าแต่ตอนนี้นะครับผมก็จะพยายาม รวบรวมรายละเอียดของวัดหน้าวัวไปให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะเป็นวัดร้างทุกคนโอ้ขนลุกขนลุกตลอดเลยทุกคน โอ้ขนลุกอ้ายขนลุกขนลุก ขนลุกสู้เลยทุกคน โอ้ขนลุกทุกคน นี่ก็เป็นต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งนะครับที่ ข้างล่างข้างใต้ต้นนะครับจะเต็มไปด้วยศาล นะครับมีตุ๊กตามีอะไรที่ถูกนำมาวางไว้เต็มเลยนะ ตรงนี้นะครับแต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งทุกคน มีอยู่อย่างหนึ่งครับ ที่ทำให้ขนลุก ก็คือสถานที่ตรงนี้นะฮะ โอ้ย นะฮะมีจอมปลวกด้วยนะ นะครับมีจอมปลวกที่ขึ้นอย่างธรรมชาตินะอยู่บริเวณโคนต้น นะครับต้นโพทุกคน นะฮะ นี่ก็เป็นขออนุญาตนะครับ นี่ก็เป็นศาลนะครับ โอ้ขนลุกเออขนลุกหนักเลยนะฮะ เนี่ยครับบรรยากาศสถานที่เนาะ นะครับ ตรงนี้เหมือนจะมีเป็น เสาไม้นะครับเป็นเสาเรือนไม้ คาดว่าน่าจะเป็นเสาต้นตะเคียนนะไม้ตะเคียน นะมีผ้าผูกด้วยนะครับมีทั้งผ้าแดงนะครับผ้าแพร นะครับผูกไว้แล้วก็วางอยู่ข้างศาลตายายตรงนี้นะทุกคน โอ้โห คือทุกทุกทุกก้าวทุกฝีก้าวที่เดินนะครับ บนเนื้อที่ของวัดแห่งนี้นะฮะ ก็บอกนะครับว่าเป็นมีความรู้สึกว่ามีความขลังมีความศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นวัดเก่านะครับที่มีอายุมานานกว่าเกือบสี่ร้อยปีนะครับและแน่นอนที่สุดคือหลวงพ่อยิ้มนะครับท่านเป็นพระพุทธรูปนะครับองค์พระพุทธรูปที่มีลักษณะพิเศษก็คือใบหน้าพระพักตร์ท่านจะมีลักษณะที่ยิ้มแย้มอิ่มเอิบนะครับซึ่งใครได้เข้ามากราบนะว่ากันว่านะครับสามารถที่จะบรรเทาเรื่องร้อนใจได้นะครับหลายคนที่มาด้วยจิตศรัทธาจิตที่แบบ ตั้งสมาธิจิตตั้งมั่นมาดีนะฮะมาขอพรนะครับแล้วก็ในเรื่องที่มันเดือดร้อนใจอ่ะว่ากันว่าก็บรรเทาหายไปนะครับเมื่อเจอกับหลวงพ่อยิ้มนะทุกคน ตอนนี้ก็เราก็มาขออนุญาตนะครับสถานที่นะครับตรงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะตายายนะครับผู้ดูแลสถานที่ตรงนี้พื้นที่วัดเนาะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยผมว่ากลางคืนเนี่ย ก็จะน่ากลัวกว่านี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็คือยังยังมีความน่ากลัวอยู่เหมือนกันนะ
บริเวณนี้จะมีศาลตายายที่ตั้งอยู่เงียบๆข้างทาง แต่ศาลก็เต็มไปด้วยเครื่องเส้นไหว้ เหมือนกับว่ามีใครบางคนเข้ามาสักการะแก้บนอยู่บ่อยๆนะครับ และก็ยังมีต้นโพใหญ่ที่ถูกพันด้วยผ้าสามสีที่ถูกลมพัดจนซีด แต่ก็ยังคงอยู่กับลำต้น หลายคนเชื่อว่าที่ต้นไม้นี้นะครับ มีวิญญาณสิงสถิตคอยปกปักรักษาอยู่ เพราะในบางคืนมีคนเคยเห็นเงาที่เป็นเหมือนกลุ่มควัน ยืนอยู่ใต้ต้นโพก่อนที่จะเลือนลางหายไป ทั้งๆที่วัดนี้นะครับ ไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียว
นี่ครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่บริเวณศาลนะครับศาลหลักเลยนะครับซึ่งก็จะมีทั้งตัว ตัวไม้นะครับ ตัวเรือนศาลที่เป็นไม้เนาะนะครับแล้วก็มีไม้ตะเคียนนะครับตั้งอยู่ อืมแล้วก็บรรยากาศก็เย็นๆวูบวาบวูบวาบนะทุกคน ที่นี่เป็นวัดเก่าวัดร้างนะทุกคนแล้วก็เป็นโบราณสถานเนาะไม่มีพระคุณเจ้าไม่มีสงฆ์องค์ชีนะครับ อยู่นะครับไม่มีพระคุณเจ้าไม่มีสงฆ์ไม่มีองค์ชีใดๆอยู่นะเพราะว่าเป็นสถานที่เป็นวัดร้างแล้วก็เป็นโบราณสถานนะฮะปัจจุบันนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีนะครับ อ่าอุโบสถเก่าอยู่นะครับแต่ว่าเป็นก็เป็นอุโบสถที่ไม่มีความสมบูรณ์แหละก็ผ่านระยะเวลามานานเนาะนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูจุดนั้นกันแล้วก็เข้าไปสักการะหลวงพ่อยิ้มด้วยนะครับแต่นี่คือเดินบรรยากาศรอบๆวัดก่อนนะทุกคน ให้เห็นโดยรอบก่อน ตรงนี้เหมือนเป็นลูกตาลนะ มีลูกตาลด้วย อืมใช่ลูกตาลกลิ่นเขาเอกลักษณ์เฉพาะตัวมาก นะครับ นี่ก็เป็นพื้นที่บริเวณห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำเก่า เดี๋ยวเราเดินสำรวจดูนะฮะทุกคน อืมมานะครับทุกคนห้องน้ำ เดินห้องน้ำอยู่ด้านขวามือจากทางเข้าวัดเนาะ ป่ามีความชื้นนะแต่ก็ระมัดระวังเรื่องนิดนึงก็คือพวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับสัตว์มีพิษ ทั้งหลายคือเช่นงูอะไรประมาณนี้เนาะนี่ ต้นนี้ทุกคนดูดิโหย นะฮะ ถ้านึกภาพตามก็คือผมจะนึกได้อย่างเดียวคือ มีอะไรบางอย่างนั่งอยู่ข้างบนแล้วก็มองลงมา <laughs> นะฮะประมาณนี้เนาะตรงนี้คือเย็นมากอันนี้ นะครับ ผมดูแอปพลิเคชันก่อน Grab Food ตอนนี้ยังไม่มีใครรับออเดอร์ให้นะฮะ นะครับผ่านไปแล้วประมาณ ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงตอนนี้ยังไม่มีใครรับออเดอร์นะครับ ก็ลุ้นกันว่าจะมีคนมาส่งให้เราหรือเปล่า ไปไปดูกันต่อ เห็นต้นนี้มันแปลกๆทุกคนเฮ้ยมันขึ้นคู่กันเลยนะฮะ รู้สึกว่าจะเป็นต้นตาลกับ ต้นอะไรวะ ต้นสะเดาเหรอ เนี่ยมันขึ้นคู่กันเลยทุกคนมันยืนข้างๆกันเลยนะฮะเคียงคู่กันเลยทุกคน นี่ก็ต้นไม้ต้นตาลอุ้ย มีหนามนิดๆมีต้นตาล อันนี้เหมือนต้นสะเดาเลย หรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า เขาอยู่ด้วยกันต้นเดียวกัน นะครับในพื้นที่เดียวกันเนาะ แล้วก็มี จอมปลวกอยู่ด้วยนะครับ นะฮะนี่เขาขึ้นคู่กันเลยนะตีคู่ขึ้นไปเลยนะครับ ขึ้นไปยังด้านบนทุกคน เฮ้ยเขาปลูกข้างๆเขาตั้งใจปลูกเลยนะหรือว่าเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เออนี่ถือว่าแปลก นี่เป็นต้นไม้สองประเภทที่อยู่คู่กันเคียงข้างกันก็ไม่รู้ได้เหตุจูงใจอะไรแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือจอมปลวกเนี่ยตอนแรกก็เห็นว่าเป็นจอมปลวกแต่พอมายืนมุมเนี้ย อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณนะครับผมมองว่ามันเหมือนเป็นรูปคนนั่งอยู่ นะครับเนี่ย ช่วงนี้เป็นช่วงหัวคนใช่ไหมช่วงลำตัวลงมาเหมือนเขานั่งพิงอยู่อันนี้จินตนาการผมนะนะครับ เดินมาดูอาคารหลังนี้ดีกว่านะครับนะ รู้สึกว่าเป็นอาคารโดดเด่นสะดุดตาอยู่พอสมควร เดินขึ้นไปดูกันนะครับ นะหลังคาก็พังมาแล้วนะครับนะ นี่คือบริเวณรอบๆก็จะมีหยักใยมีอะไรเกาะ เห็นได้ว่ามีสายไฟเดินเข้ามาอยู่ แต่คงไม่มีไฟฟ้า นะครับขออนุญาตนะครับ เราก็มาเดินดูนะว่า เป็นอาคารที่ อยู่ทางมุมของพื้นที่นะมุมๆแต่ว่า โดดเด่น มากๆเลย เฮ้ยอันนี้ก็คือพื้นที่ มีใบไม้นะครับเศษใบไม้ที่เขาตกลงมาทับถมกัน ผ่านฝนผ่านความชื้น ไม่รู้ว่าด้านในเป็นอะไรยังไงนะเพราะว่ามองเข้าไปมองไม่ค่อยเห็นนะมันมืดๆนิดนึงทุกคน หลังจากที่หลังจากที่เรามองทะลุกระจกมืดๆนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเห็นว่าน่าจะเป็นพระสุพรรณกัลยานะครับแล้วก็มี สมเด็จ นะครับพระนเรศวรมหาราชนะฮะตอนที่ท่านกำลังหลั่งน้ำนะครับประกาศอิสรภาพนะครับ อ๋อมีบาตรมีอะไรอยู่เนาะ แล้วก็มีแบบ เฮ้ยมีหุ่นชุดไทยอยู่ นะครับ อืม นะพื้นที่ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่เหมือนกับว่าเปิดให้เข้ามาสักการะแต่ตอนนี้ปิดอยู่ เนาะน่าจะมีคนดูแลแหละ นะครับอืม ดูแล้วเนี่ยอาคารนี้จะเป็นใช้เป็นที่พักได้อยู่นะเพราะว่าด้านในเนี่ยมีความสะอาด นะครับแล้วก็จะมี องค์อะไรอยู่อ่านี่ใกล้ขึ้นทุกคน นี่มาใกล้ขึ้นแล้วก็นี่มาใกล้ๆแม่ตะเคียนด้วยทุกคน ว้าว นี่ตรงนี้ก็จะมีนะครับเต็มไปหมดเลยทุกคนนู่นตรงนู้นเห็นปะเต็มไปหมดเลยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับอ๋อแม่แม่ทั้งหลายอยู่เต็มไปหมดเลยชวบโอ้ยขออนุญาตนะแม่คือผมว่าผมหูไม่ฝาดนะเหมือนผมได้ยินเสียงผู้หญิงได้ยินเสียงผู้หญิงที่เขาร้องคำว่าอืมอืมอืมประมาณนี้นะฮะทุกคนนี่ก็เป็นห้องที่ได้อยู่ได้อยู่ขอบคุณครับขอบคุณครับปิดเหมือนเดิมแม่ชุดสีชมพูด้วยคือเราก็สั่งไก่ไปแล้วนะครับผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่งประมาณโดยประมาณนะน่าจะยังไม่มีใครรับออเดอร์มาถึงเลยนะฮะก็เป็นที่ลุ้นกันอยู่ว่าน้องหมาจะได้กินหรือเปล่าทุกคนครับแล้ววันนี้เป็นเป็นวันพระเนาะก็ประจวบเหมาะเลยนะครับกับเราได้มาวัดร้างสถานที่นี้นะครับนะแล้วต้องบอกว่าเมื่อเรามาถึงนะครับแล้วก็กำลังที่จะดำเนินการถ่ายเนี่ยมันมีเสียงแบบเสียงแบบเหมือนคนแบบพูดออกมาจากลำคอแบบอืมอืมตอนตอนแรกจุดแรกคือตรงที่เราอยู่ตรงลานนะฮะหน้าพุทธรูปทั้งสามองค์เนาะก็ตอนนี้มาอยู่ที่อาคารหลังสีขาวที่สร้างขึ้นมาเป็นที่พักรับรองอะไรประมาณนี้แหละก็เปิดเปิดดูดูอยู่ก็ได้ยินเสียงอืมอืมก็ไม่รู้ว่าคือคือเป็นเสียงอะไรยังไงนะก็ตอนแรกคิดว่าน่าจะเป็นเสียงนกก็พยายามตั้งใจฟังแต่มั่นใจว่าน่าจะไม่ใช่เสียงนกแล้วทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นด้านข้างนะครับหรือด้านหลังนะฮะของอาคารหลังนี้นะทุกคนก็เดินมาดูกันตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปในอุโบสถเลยนะครับทุกคนก็จะเดินอยู่เดินอยู่รอบๆนะฮะบรรยากาศตรงนี้เนาะวัดร้าง
มีชาวบ้านเล่ากันไว้ว่าตอนกลางคืนนะครับมีหลายคนที่ผ่านมาเคยเห็นแสงตะเกียงลอยอยู่ในพื้นที่แถวนี้และหลายคนที่เข้ามาขอพรแม่ตะเคียนบอกว่าเคยฝันเห็นหญิงสาวโบราณในชุดไทยมายืนยิ้มที่ปลายเตียงและที่น่าขนลุกอย่างที่สุดเลยก็คือมีคนเคยได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆดังมาจากด้านในอาคารทั้งๆที่ประตูปิดสนิทและก็ไม่มีใครอยู่ข้างใน
ดูเหมือนว่าเราจะเจอกับกุฏิหลังหนึ่งนะครับเป็นกุฏิยกสูงเนาะตรงนี้ก็จะมีอาคารหลายๆอาคารนะครับแต่ว่าไม่มีนะครับสิ่งใดที่จะมาอยู่อาศัยนะทุกคนเป็นเหมือนกุฏิยกสูงอยู่หลังหนึ่งโอ้จะบอกว่ากุฏิสร้างพื้นที่ตรงนี้โคตรสงบเลยนะครับแต่อาจจะได้ยินเสียงรถอยู่นะเพราะว่าก็ติดถนนเนาะถนนที่เขาผ่านไปยังลพบุรีนะฮะทุกคน เดินเข้ามาด้านในนะทุกคน อันนี้เป็นกุฏิยกสูงนะครับ อาคารยกสูงด้านล่างใต้ถุนโล่งมีเปลผูกอยู่ นะฮะ ก็คาดว่าน่าจะไม่มีใครอยู่แหละเพราะว่าที่นี่มัน นะครับ เป็นโบราณสถานด้วยนะครับแต่ก็ มีเปลมีอะไรอยู่นะ ขึ้นได้หรือเปล่า แต่ไม่ขึ้นดีกว่าเนาะ ถ้าขึ้นก็ถอดรองเท้าเนาะ ถอดรองเท้าแล้วนะครับทุกคน เฮ้ยบันไดอย่าหักนะ โอ้ข้างบนนี้ก็รกอยู่นะ เหมือนมี อะไรด้วยทุกคนแป๊บนึง อ๋อ สาธุสาธุ โอ้โห ด้านบนก็ไม่ธรรมดานะทุกคน สาธุครับ นะฮะ มีกุมารมีตุ๊กตามีอะไรอยู่เนาะมีชุดไทยอยู่นะ มีของเล่นที่เขามาถวายอยู่นะทุกคน แสดงว่าจุดนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ มีการเข้ามานะครับเรื่องของโชคลาภ นะครับแล้วก็จะมีรูปพระคุณเจ้าอยู่ นะครับ นะ ก็ไม่ได้ไปถ่ายนะครับก็ประมาณนี้เห็นกัน เท่านี้นะฮะแต่ผมรู้สึกว่า ตรงนี้อึดอัดอยู่นะ เฮ้ย ผมรู้สึกว่าข้างบนนี้อึดอัดอยู่นะ เป็นที่พักเนาะ ไปประมาณนี้นะครับ สถานที่ให้โชคลาภนะทุกคนขนลุกตลอดเลย ไป นี่ก็เป็นอาคารที่อยู่ นะครับแนวเดียวกันนะนะเนี่ยมานะครับแล้วก็แต่ว่าก็จะมีลักษณะเป็น นะครับสิ่งปลูกสร้างที่พังนะครับไม่มีอะไรเนาะนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับเป็นสองชั้นนะทุกคน เราจะเข้าเขตอุโบสถแล้วนะฮะ นะครับสถานที่เก่าแก่นะครับอดีต มีที่มามีที่ไปมีตำนานมีความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มีเรื่องราวที่คนเคยพบเจอกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงปริศนานะครับในพื้นที่นะครับแล้วก็เรื่องของนะครับมีเสียงสวดมนต์เคยเห็นนะครับมีคนผ่านมาบริเวณนี้ เคยเห็นนะครับ ผู้ชายนะครับชุดขาว นะครับที่เขาก็อยู่พื้นที่บริเวณนี้ก็ไม่ทราบว่าเป็นใครมาจากไหนอะไรยังไง แต่ก็เห็นอยู่สักพักหนึ่งก็หายไป นะครับแล้วก็พื้นที่นี้มดแดงก็ค่อนข้างเยอะ เดินเดินอยู่ก็โดนกัดนะครับ <laughs>
ท่ามกลางอุโบสถโบราณที่พังทลายไปตามกาลเวลาครับยังคงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงหนึ่งเดียวที่ผู้คนศรัทธาไม่เสื่อมคลายซึ่งนั่นก็คือหลวงพ่อยิ้มครับซึ่งก็เป็นพระเก่าที่อยู่ในวัดเก่าแก่เกือบสี่ร้อยปีแห่งนี้ครับ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในพื้นที่ของ ด้านในอุโบสถนะครับแล้วก็อยู่ที่ด้านหน้าของหลวงพ่อยิ้มนะหรือหลวงพ่อทรงธรรมนะจะเป็นพุทธรูปที่ท่านมีลักษณะพิเศษก็คือบนพระพักตร์ท่านนะใบหน้าท่านนะจะมีรอยยิ้มนะครับที่มากกว่าพระพุทธรูปทั่วๆไปแล้วก็พระเนตรท่านเนี่ยเบิกกว้างนะทุกคนก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะที่ว่าแปลกตานะครับแต่สถานที่นี้นะครับนะหลายๆท่านได้เข้ามากับกราบสักการะนะฮะก็ล้วนได้ความสบายใจนะครับเหมือนกับว่าหลวงพ่อท่านเองก็เหมือนกับนะครับตัวบันดาลช่วยเหลือนะครับคนที่เข้ามาไม่ว่าคุณจะเดือดร้อนเรื่องอะไรนะครับนะพอมาถึงหน้าหลวงพ่อนะครับทุกอย่างก็กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยเป็นเรื่องเบานะครับทำให้รู้สึกว่าการได้มากราบสักการะหลวงพ่อนั้นเป็นบุญอย่างยิ่งเลยนะฮะทุกคน
พระพักตร์ขององค์พระจะแตกต่างจากพระพุทธรูปทั่วๆไปครับดูอ่อนโยนมีเมตตาและก็มีรอยยิ้มที่ส่งกำลังใจมาให้ผู้ที่กราบไหว้ตลอดหลายร้อยปีที่ผ่านมาท่านก็ได้รับการเล่าขานว่าท่านสามารถปัดเป่าทุกโศกช่วยคนหายจากโรคภัยไข้เจ็บมีการเดินทางที่ปลอดภัยและก็ช่วยให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังเอาไว้ด้วยครับ
ที่ด้านหลังนะครับเป็น เหมือนเป็นกำแพงเนาะแต่ว่าก็จะมีช่องหน้าต่างอยู่ช่องหนึ่งเนาะ นะครับคาดว่าน่าจะไม่ใช่ช่องประตูแหละเป็นช่องหน้าต่าง นะครับที่จะอยู่ตรงกลางเลยใจกลางเลยมาดูกันว่า มองออกไปจะเห็นอะไร อ๋อก็จะเห็นอาคารที่พักนะแต่สิ่งสำคัญคือตรงนี้มีการ มีงูมาลอกคราบนะทุกคนเนี่ย ที่นี่นะครับเมื่อเราเข้ามาถึงนะจะเห็นถึงความสะอาดนะครับอย่างแรกที่เราเห็นเลยคือความสะอาดสะอ้านนะครับจะไม่มีเศษใบไม้นะฮะที่จะ ร่วงลงมาจากต้นไม้ต่างๆที่เขาอยู่บริเวณนี้นะฮะก็ คาดว่านะครับน่าจะมีคนเข้ามาดูแลนะครับรักษาพื้นที่ให้มีความสะอาดเรียบร้อยนะครับเหมาะสมกับการที่ให้หลายๆท่านเดินทางเข้ามาสักการะได้นะครับ ผมว่าวัดเนี้ยเป็นวัดร้างที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะฮะเหมือนมีให้เราได้ชมได้เห็นได้สักการะเนาะ เออได้เปิดหูเปิดตาแล้วก็ได้ เดินอยู่ในวัดแบบ รู้สึกดีนะฮะทุกคนอาจจะมีบางทีขนลุกบ้าง เป็นจุดๆนะฮะแต่ละสถานที่แต่ด้วยความเก่านะบวกกับความขลังความศักดิ์สิทธิ์นะฮะก็ทำให้เราได้สัมผัสกับบรรยากาศแบบนั้น
ต้องบอกว่าทุกย่างก้าวที่เข้าสู่พื้นที่นี้นะครับให้ความรู้สึกที่เติมเต็มอย่างบอกไม่ถูกนะไม่ว่าจะเป็นศาลตายายที่มีคนมากราบไหว้มีต้นโพใหญ่ที่พันผ้าสามสีที่ลือถึงวิญญาณที่ปกปักรักษามีเสาไม้ตะเคียนและอาคารหลังสีขาวที่ได้เก็บความเชื่อและเรื่องลี้ลับเอาไว้มากมายและที่สำคัญมีหลวงพ่อยิ้มที่เป็นพระที่มีรอยยิ้มอันอ่อนโยนเป็นที่พึ่งพิงให้กำลังใจแก่คนที่เข้ามากราบสักการะจึงทำให้วัดแห่งนี้นะครับไม่ใช่วัดร้างปกติธรรมดาแต่ที่นี่เป็นสถานที่รวมทั้งประวัติศาสตร์พลังศรัทธาและความลี้ลับเอาไว้ในที่เดียวกันครับ
เดี๋ยวเราก็วิ่งขับรถมาได้สักระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็จะมาเจอร้านไก่ย่างวิเชียรบุรีและน้องๆก็ถือว่ามีบุญนะเหลือไก่สามตัวพอดีเราก็เลยเหมาสามตัวนี่แหละนะครับเดี๋ยวให้แม่ค้าเขาสับอยู่นะเดี๋ยวเข้าไปที่วัดอีกครั้งหนึ่ง นะครับน้องๆเขารอด้วยใจจดใจจ่อนะตอนแรกนึกว่าจะได้กิน เค เอฟ ซี นะสุดท้ายก็ แห้ว นะครับตอนนี้เราก็ได้ไก่แล้วนะครับนะมีไก่แล้วก็มีเนื้อหมูนะครับจากทางร้านไก่ย่างวิเชียรบุรี
และแน่นอนก่อนที่เราจะจากกันไปก็ได้แวะไปซื้ออาหารมาให้น้องหมาครับและพวกเขาก็วิ่งออกมาต้อนรับอย่างร่าเริงแทบจะวิ่งวนรอบเท้ากันเลยทีเดียวนะ และสำหรับการมาเยือนวัดร้างแห่งนี้นะครับนอกจากจะได้ทั้งประวัติศาสตร์พลังงานของความศักดิ์สิทธิ์และก็ยังได้ความรักจากเหล่าน้องหมาที่คอยต้อนรับทุกคนด้วยรอยยิ้มที่น่ารักที่สุดด้วยนะครับคือถ้าใครได้เข้าไปก็แอบติดขนมน้องหมาเข้าไปด้วยนะรับรองคุณจะได้ความรักจากพวกเขาแบบเต็มอิ่มเลยล่ะ
ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการให้อาหารน้องๆนะฮะซึ่งต้องบอกว่าถือว่าเป็นภารกิจหนึ่งอย่างนะฮะที่วันนี้เรามาเจอบังเอิญมาเจอกันเนาะนะครับทั้งสิบตัวนะครับใครที่นะครับเดินทางมาที่วัดร้างแห่งนี้นะครับนะหากท่านมีกุศลจิตศรัทธานะครับพกอาหารนะครับว่าจะเป็นไก่หรืออาหารหมาอะไรก็ได้นะครับนะติดไม้ติดมือมาด้วยก็ดีนะครับน้องๆที่นี่นะครับนะเป็นหมาที่เป็นมิตรนะครับนะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะดุหรือเขาจะกัดนะครับเพราะเพราะว่าสังเกตนะครับเวลาคนเข้ามาเนี่ยเขาก็จะกระดิกหางต้อนรับนะแล้วก็วิ่งเข้ามาหาเลยนะฮะแสดงว่าที่นี่ก็จะมีคนดูแลอยู่นะครับและน้องหมาก็อยู่จำนวนเยอะนะฮะ อ่ะก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะสำหรับภารกิจในวันนี้ไม่ได้กิน เค เอฟ ซี ไม่เป็นไรนะฮะเพราะเขาไม่กล้ามาส่งนะไม่ได้มาส่งด้วย แล้วก็นานด้วยนะไม่เป็นไรครับเราก็เลยขับรถออกไปไม่ไกลมากก็เจอร้านไก่ย่างวิเชียรพอดีก็เลยนะครับเหมามาก็เหลือสองตัวแล้วก็มีเนื้อนะครับนะก็พอได้เขาเรียกว่าได้ทานได้กินยาไส้อยู่เนาะ นะครับโอเคเดี๋ยวเราทุกคนเดี๋ยวลาทุกคนไปก่อนนะตรงนี้นะกับน้องๆหมานะครับเหล่านี้ นะครับโอเคครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับMIXMUต้องขอสิ้นสุดแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับการพาเพื่อนนะเยี่ยมชมกับวัดหน้าวัวนะครับคลิปหน้าจะพาเพื่อนไปที่ไหนยังไงนะอย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไปนะฮะที่ผมจะได้เอาสถานที่สำคัญนะมีตำนานมีเรื่องเล่าสถานที่ unseen น่าไปไหว้พระทำบุญสถานที่ลึกลับนะครับผมแล้วพาเพื่อนไปด้วยกันนะครับสำหรับคลิปนี้MIXMUต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะฮะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม